สวัสดีครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นนะครับ เป็นโมเดิร์นแบบว่ามีสระว่ายน้ำในตัวด้วยนะครับ โอเค ก็อยู่ด้านหลังพี่นั่นเองดูนี่เป็นไง สวยไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูชมแบบ คร่าวๆเลยนะครับ ไป นี่ดู นี่เป็นไง ดูสิครับ มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ลงเล่นได้สบาย เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ เล็กๆเลย เหมาะสำหรับอยู่ผู้เดียวนะครับ อยู่คนเดียวเลยนะครับ ดูข้างในก็เป็นห้องนอน นะห้องนอนสวยๆนะครับ อบอุ่นนะฮะ นี่ ดูสิยังสวย มีสระว่ายน้ำในตัวนะครับ ก็สร้างไม่ยากเลยง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนที่จะไปดูกันในการสร้างนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ของเราต้องใช้นะครับ ก็มีบล็อกคอนกรีตสีเทา นะครับ แล้วก็บล็อกคอนกรีตสีขาว บล็อกคอนกรีตแบบเป็นบันไดนะครับ แล้วก็บล็อกคอนกรีต slab นะครับ แล้วก็เป็นบล็อกไม้แปรรูปนะครับ บล็อกบันไดไม้แปรรูปนั่นเอง แล้วก็บล็อกคอนกรีตสีฟ้า แล้วก็บล็อกกระจกนะครับนี่แล้วก็บล็อกกระจกแผ่น แล้วก็โคมไฟทะเล มีประตู แล้วก็มี ต้นไม้นั่นเอง ดอกไม้ใบไม้นะครับผม แล้วก็มีถังน้ำนั่นเองนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเอาบล็อกคอนกรีตสีเทานะครับ วางขึ้นมา6บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับผม แล้วก็วางยืดออกมา3บล็อก 1 2 3 มา ก็ต่อลงมาเลยครับผม นี่ ชึบชึบแล้วก็ทุบตรงนี้ออกปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เราจะเป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้เราวางบันไดไว้ก่อน โอเค เราจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไปเอาบล็อก คอนกรีตสีเทา วางออกมา6บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม 1 2 3 4 5 6 นะครับ นี่เราก็ต่อแบบนี้เลย ตึ๊บ ชึบ แล้วก็ต่อลงมา ชึบ เหมือนกันครับ วางนี้ แล้วก็วางขึ้นมา โอเค ก็ได้เป็นลักษณะตรง สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเอาเป็นบล็อก คอสสีขาว วางตรงนี้เลย 1 2 3 4 5 โอเค แล้วก็จะยืดออกมา7บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค เหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 ครับ ก็จะเท่าฝั่งนี้เลย ก็ต่อมาเลย ตรงนี้ก็ให้เราต่อมา 1 2 3 เว้นบล็อกล่างไว้นะครับผม แล้วก็เหมือนกันครับ 7บล็อก ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ เหมือนกัน ตรงนี้เหมือนกันเลย 1 2 3 ต่อมา ก็ตึ๊บ ชึบ ชึบ โอเค ต่อไปเราให้เราใส่ตรงนี้ มุมเพื่อที่เป็นเสาบ้านนั่นเองเนาะ เหมือนกันครับ ตรงนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้ ชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ โอเค ต่อไปข้างบนนี้ให้เราเอาสแลบ บล็อกแผ่นนะครับ สีขาววาง เป็นหลังคานั่นเองนะครับผม แล้วก็ให้เราเล็งนะครับ ตรงกลาง เพื่อที่จะวางเป็น บล็อก โคมไฟนั่นเองจะได้ไม่มืด นี่เรียบร้อย ตรงนี้ให้เราใส่เป็นบล็อกกระจกแผ่น กระจกแผ่นอยู่ไหน เราไม่ได้เอามา โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่บล็อกกระจกแผ่น โอเค เราก็มา กระจกแผ่นสีเทานั่นเองวางแบบนี้เลย ชึบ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 ทั้ง4ด้านเลยครับ โอเค ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย โอเค ต่อไปจะเป็นด้านในเนาะ ด้านในก็ให้เราเอาไม้แปรรูปนะครับ วางเป็นพื้นห้องนั่นเองนะ โอเค ส่วนตรงนี้ให้เราเอาบล็อกขาววาง โอเค ตรงนี้ก็ให้เราเอาเป็นบล็อกบันไดนะครับ วางเป็นขั้นที่2เลย ชึบ อ๋อ ไม่ตรง ไม่ตรง แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เป็นบล็อกไม้วาง 1 2 1 2 1 2 แบบนี้ ตรงนี้ก็ให้เราเอาบล็อกสีเทานะครับ วางขึ้นมา2บล็อกนะ ตรงนี้ให้เราเอาเป็น กระจกแผ่นวางปิดไปเลยนะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน ด้านบนเราจะเอาบล็อกสีเทานะครับ วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็นกระจกสีเทา กระจกเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ วาง แบบนี้ครับผม แล้วตรงนี้ก็ให้เรา ตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะ เราก็จะเอาบล็อกบันได สีขาวนะครับ วางนี้เลย 1 2 3 4 5 โอเค ก็วางออกไปตรงนี้7บล็อกเหมือนกันนะครับ 1 2 2 3 4 5 6 7 โอเค ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย 1 2 3 4 5 6 6 7 โอเค พอเท่ากันแล้วเราก็ต่อออกมางี้ 1 2 3 โอเค ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปก็ให้เราเอาบล็อกคอส วางตรงนี้เพื่อเป็นเสานั่นเอง 1 2 เหมือนกันครับ เหมือนกัน ตรงนี้แล้วก็ มุมนี้ โอเค ส่วนด้านในนี้นะครับ ก็ให้เราวางปิดไปเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ให้เราขุด แล้วก็วางแบบนี้เลย นี่ เพื่อที่จะเป็นขอบของสระว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ส่วนช่องว่างนี้ให้เราวางเป็นบล็อกกระจก แบบนี้เลย เป็นกระจกแผ่นเรียบนะ นี่แผ่นเรียบแผ่นเรียบ ปึ๊บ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  โอเค ต่อไปเราจะทำพื้นสระน้ำเป็นพื้นสีฟ้านั่นเองนะครับ เราก็ขุดออกเลย แล้วก็วางเป็นพื้นสีฟ้านั่นเองนะ โอเค ทีนี้ก็ให้เราเล็งตรงกลาง2บล็อก 1 2แล้วก็วางโคมไฟทะเลปึ๊บปึ๊บนี่ เท่านี้ก็จะไม่มืดแล้ว ต่อไปก็เอาน้ำมาเทใส่เพื่อที่เราจะได้ว่ายน้ำกันนะครับผม วางเลย นี่เราก็ได้สระน้ำมาแล้ว ตรงนี้ไม่น้ำจะไม่เต็มใช่ไหม เราก็หาอะไรมาวางก่อน ปึ๊บ เราก็วางน้ำ ให้มันเต็มนะ ปึ๊บ โอเค เต็มแล้ว ทีนี้ก็เอาบล็อกเป็นกระจกแผ่นนะครับ วางกั้นสระน้ำนั่นเอง นี่ วางลงมาเลย เอาให้รอบเลยนะครับ กันตกนั่นเอง กันตก กันตก ปึ๊บนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันขึ้นมา เราก็วางตรงนี้อีกหนึ่งช่อง ชึบ นี่ เท่านี้สระน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำประตูบ้านกัน เรายังไม่ได้ทำเลย เอาบล็อกสีขาววาง แล้วก็ตามด้วยประตูบ้านนะครับ นี่ประตูบ้านพี่จะวางเป็น2ประตูเลยนะ โอเค ต่อไปพี่จะตกแต่ง เอาอันนี้ตกแต่งเพื่อเป็นต้นไม้นั่นเอง นี่ ชึบ แล้วก็วางไปเลย ทั้ง4มุมก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้อีก 1มุม 2มุม 3มุม นี่ เท่านี้ เสร็จหรือยังบ้าน ถ้าเราจะต่อเติมตรงนี้มันโล่งเกินเราก็ปิดตรงนี้นะครับ นี่ หรือไม่ตรงนี้เราก็จะเอาวางเป็นทางเดินนิดนึงขึ้นมา ดูซิสวยไหม ยังสวยครับ ดูซิมีสระน้ำด้วย นี่ เท่านี้ก็จะได้บ้านโมเดิร์นขนาดเล็กแล้วนะครับ มีสระว่ายน้ำในตัวด้วยนะครับผม นี่ ทีนี้ก็เหลือแต่ตกแต่งภายในนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ โอเค เราไปชมกัน โอเคครับ พี่ก็ได้ตกแต่งด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย ไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆเลย เป็นโมเดิร์นแบบคล้ายๆบ้านพักตากอากาศนั่นเองเนาะ เข้าไปเลย ชวบนี่ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ นี่คือเตียงนอนนะครับ นะ ดูสิ ครบทุกอย่างนะครับ โอ้โห สุดยอด พอแบบตื่นนอนมาปุ๊บ กระโดดลงเล่นน้ำเลยนี่ เป็นไง ว่ายน้ำได้สบายเลยนะครับ ดู โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ไป ดูรอบๆกันเลย นี่ สวยไหมครับ นี่ เป็นบ้านโมเดิร์น พร้อมสระว่ายน้ำนั่นเอง โอ้ ยังสวย นี่ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบ้านต่อๆไปนะครับผม ดู นี่ ว้าว สุดยอด โอเค ก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย